นี่ก็ไฟของที่ FC บริจาคมานะครับ เราก็ได้เริ่มการติดตั้งจากหน้าวัดนะฮะ ขึ้นไปสู่ในวัดเนาะ ก็เราก็กับทีมงานอารามบอย ก็เริ่มติดตั้งแล้วเนาะ ก็ติดตั้งให้เราเทปูนเทอะไรเนาะ เราก็จะถ่ายให้ FC ดูเนาะ เริ่มเสาที่3แล้วนะครับ นี่ก็เสาที่3ขึ้นมาแล้ว เราก็จะยาวไปถึงนู่นในวัดเลยเนาะ เดี๋ยวค่อยไปตามกันไปดู ก็สวัสดี FC แฟนคลับ Arramboy Channel และแฟนคลับของช้างทุกเชือก วันนี้ก็ไม่ได้มาดูอะไรเนาะ เราก็มาขอขอบพระคุณ FC ของบัวบาน FC ของช้างทุกๆเชือก ที่ได้บริจาคพลังงานแสงอาทิตย์ให้กับช้างบัวบาน และช้างบัวบานก็ได้เอามาบริจาคให้ทีมงานอารามบอย ให้วัดป่าเจียงเนาะ ได้ติดตั้งทีมงานอารามบอย หรือว่าทีมงานอารามบอย Channel ได้ติดตั้งในถนนทางขึ้นวัด และในวัดป่าอาเจียงให้กับ FC ที่บริจาคมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ นี่ก็สว่างเห็นไหม สว่างยันหน้าวัดเลย ก็ขอขอบคุณ FC เนาะที่ได้บริจาคมาให้เราอันนี้ก็ทางไปลงผ้าไหมก็นู่นเห็นแสงฟงแสงไฟก็สว่างขึ้นเหมือนกับ อยู่ในเมือง พูดไปเลยเนาะ เหมือนกับอยู่ในเมือง ได้มีไฟสว่างไสว นู่น ก็เสียงเดินก็อาจจะดังหน่อย นู่น ตัวนี้ก็จะเป็นหลอดใหญ่ นู่นเนาะ สว่างขึ้นมา ก็มีแสงสว่างหน่อย ก็ขอขอบคุณ FC แฟนคลับของช้างทุกๆเชือก และ FC แฟนคลับของ Arramboy Channel แล้วก็ของบัวบานช่องใหญ่ ก็ขอให้ FC ที่ได้เอาไฟมาบริจาค และชาว FC ทุกท่านทุกคนได้มีสุขภาพแข็งแรงเนาะ ก็ให้เจริญในหน้าที่การงาน คิดสิ่งใดทำสิ่งใด ก็ให้สมปรารถนาเนาะ นี่ ก็สว่างไสวทั่ววัดเลย ที่ FC ได้เอาไฟมาบริจาคทางทีมงานอารามบอย หรือว่าหลวงพี่ก็ได้ติดตั้งให้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ FC คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Arramboy Channel ด้วยเนาะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC มีสุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดทำสิ่งใดขอให้สมปรารถนา เจริญในหน้าที่การงานมีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองนะจ๊ะ FC สาธุ